When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าเรือพายลำหนึ่งยาว 2.5 วา คิดเป็นความยาวกี่เมตร น่าจะตอบได้แล้วเนี่ย กี่เมตร คิดให้ดีคิดให้ดี กี่เมตรคะ กี่เมตรคะ ยกมือ เท่าไหร่คะ5 เมตรถูกต้องนะคะ 2.5 วาคิดเป็นความยาว5 เมตรก็ วาหนึ่งมีกี่เมตรล่ะ2 เมตรเห็นไหมคะอันนี้มัน2 วาครึ่งไงมันก็เท่ากับ5 เมตรวิธีการนะคะคิดง่ายๆแต่ถ้าคิดเป็นหลักเป็นการก้าวอะไรไปคูณ2ไปคูณเราต้องการหาความยาวเป็นเมตรเราก็จะเขียนเมตรไว้ทางขวาความยาวเป็นวาไว้ทางซ้าย วากับเมตรมันสัมพันธ์กันยังไงล่ะคะ1 วาเท่ากับ2 เมตร เวลาเขียนนะจำไว้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มานำมาเขียนก่อนเรือพายยาว 2.5 วาต่อไปเขาต้องการนักเรียนทำเป็นเมตรนักเรียนก็เอาหน่วยเมตรมาไว้ด้านขวา ขึ้นด้วยวาด้านซ้ายแต่นี้วากับเมตรเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงเราทราบแล้วเราจะขึ้นได้วาก่อนนะคะได้ไว้ด้านซ้ายแล้วก็มาเมตรเพราะฉะนั้นวากับเมตรมันสัมพันธ์กันยังไง มันสัมพันธ์กันคือ1 วา มีความยาวเท่ากับ2 เมตรวาเท่ากับ2 เมตร มาทั้งหมดกี่วาล่ะ 2.5 วา ก็เอา2 เมตรไปทำไมคะคูณ1 วาเท่ากับ2 เมตร 2.5 วาก็เท่ากับ 2.5 วาไปคูณ2ก็จะได้5 เมตรแค่นี้เองนะคะถ้าเราคิดตาม คิดด้วยความรวดเร็วเราก็จะเห็นแล้วว่านะคะ1 วามี2 เมตร2 วาก็4 เมตรอีกครึ่งวานะอีกครึ่งวาอีกเท่าหนึ่งอะนะคะ นี่มันเป็น2 เท่า 2.5 เพราะนั้น2 เท่าก็คือ5เราก็ตอบ งั้นเรือพายลำนี้นะคะ ยาว5 เมตร อันนี้เป็นการเปลี่ยนหน่วย อ้าวฟัง ถามใหม่ ฟังนะคะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องการนำมาใช้แล้ว จากการเปลี่ยนหน่วยหนึ่งให้เป็นอีกหน่วยหนึ่ง นักเรียนดู จากโจทย์นักเรียนวิเคราะห์โจทย์เซจากโจทย์เราเปลี่ยนหน่วยอะไรให้เป็นอะไรนะคะ เปลี่ยนวาให้เป็น เมตร วาเป็นหน่วยอะไร เมื่อเปรียบเทียบวากับเมตรวาเป็นหน่วยอะไรคะหน่วย ฮะ หน่วยใหญ่เมตรเป็นหน่วยย่อย นะคะหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยดังนั้นเราทำวาให้เป็นเมตรก็คือทำจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อยเราเอาไปทำไมคะเนี่ย ฮะ เอาไปทำไมคะเนี่ยคูณ ถ้าใครจำไม่ได้ หน่วยมาตราที่นักเรียนนิยมหรือคุ้นเคยมากที่สุดอะไรกับอะไรเมตรกับเซนติเมตร1 เมตรมี100เซนติเมตร2 เมตรมีกี่เซนติเมตร200เซนติเมตร3 เมตรมีกี่เซนติเมตร300เซนติเมตรเมตรกับเซนติเมตรอะไรเป็นหน่วยใหญ่ เมตรแสดงว่าทำเมตรให้เป็นเซนติเมตรนำไป เมตรอะหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเอาไป คูณ นะคะ เดี๋ยวจะถามใหม่นะคิดไว้ก่อนนะคะทราบแล้วอันนี้ต่อไป ดูตัวอย่างที่สอง พิมพ์วาด ซื้อเชือกมา9 หลา คิดเป็นเชือกยาวทั้งหมดกี่นิ้ว ก่อนอื่นเราก็วิเคราะห์โจทย์ โจทย์ให้มาเป็นอะไรคะ โจทย์ให้มาเป็นอะไรคะเป็นหลาแล้วถามเป็นอะไรคะเป็นนิ้ว หน่วยที่เมื่อกี้เราเรียนมาจากหลาเป็นนิ้วมีเลยไหมคะ มีไหมคะ จากหลาเป็นนิ้วเลยมีไหมคะ ไม่มีไม่มีแล้วต้องทำให้มันเป็นอะไร จากหลาควรจะไปเป็นอะไร เป็นอะไรคะฟุต แล้วฟุตก็เป็นอะไรคะ นิ้วเห็นไหมเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์ให้มาเป็นหลาแต่ต้องการเป็นนิ้วเพราะนั้นอะไรเป็นตัวที่จะเชื่อมไปก็คือฟุตเพราะเราสามารถทำจากหลาให้เป็นฟุตทำฟุตให้เป็นนิ้ว อันนี้คือการวิเคราะห์ใช่ไหมคะวิเคราะห์ได้แล้ว เราก็เริ่มเลยนะคะโจทย์ให้อะไรมาทำไมก่อนนะคะนำมาเขียน จดไปดูนะคะ พิมพ์ว่าซื้อเชือกมา9หลา คราวนี้เราทราบแล้วเราบอกว่าเราจะทำหลาให้เป็นอะไร ทำหลาให้เป็นอะไรวิเคราะห์ไปเมื่อกี้เนี่ยฟุตเพราะนั้นเราก็ขึ้นด้วยหลาแล้วก็ลงท้ายด้วยฟุตเอาหลาไว้ทางซ้ายเอาฟุตไว้ทางขวาหลากับฟุตมันสัมพันธ์กันยังไง ล่ะถามใหม่อะไรเป็นหน่วยใหญ่หลากับฟุต หลาเป็นหน่วยใหญ่เพราะนั้นมันสัมพันธ์กันไง ถ้ามันเป็นหน่วยใหญ่มันก็ขึ้นว่าอะไรคะ1ใช่ไหม1อะไร1หลาเท่ากับ3ฟุต เราวิเคราะห์แล้วว่าเราจะทำหลาให้เป็นฟุตแล้วเราก็ทราบว่าหลามันเป็นหน่วยใหญ่ฟุตเป็นหน่วยย่อยเราก็เลยขึ้นว่า1หลาเท่ากับ3ฟุตหรือ1หลามี3ฟุตให้มากี่หลาล่ะ9หลามันก็ต้องทำไมขึ้น มากขึ้นมากขึ้นก็นำไปคูณหรือเราจะเห็นไหมคะจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อย นะคะนำไปคูณนะ1หลามี3ฟุต9หลามันก็ต้องเป็น27ฟุตหลาหนึ่งยังมีต้อง3ฟุตเนี่ยเพราะนั้น9หลามันก็ต้องมากขึ้นก็ต้องนำไปคูณเข้าใจยังว่าทำไมเป็นไปคูณอ้าว9หลาก็เท่ากับ27ฟุต ทำไงต่อ เมื่อกี้วิเคราะห์ไว้แล้วเมื่อเราวิเคราะห์เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำตามขั้นตอนที่นักเรียนวิเคราะห์นะคะ นักเรียนจดนะคะไม่ใช่นั่งเฉยๆ เอาไว้ให้เธอไปคิดไอ้คอมพิวเตอร์ที่เอาอะไรมาเสียบหัวแล้วมันก็เขียนให้อ่ะนะแล้วค่อยนั่งเฉยๆนะคะ ไปคิดให้ได้ก่อนนะว่าไงต่อไป ทำฟุตให้เป็นอะไร เป็นนิ้วฟุตกับนิ้วว่าไงฟุตกับนิ้ว ฟุตกับนิ้วอะไรเป็นหน่วยใหญ่ ฟุต ใครนึกไม่ออกก็นึกถึงอะไร ไม้บรรทัดเห็นไหม ไม้บรรทัดนั่นหนึ่งละ1ฟุตเพราะฉะนั้นฟุตเป็นหน่วยใหญ่นิ้วเป็นหน่วยย่อยพอนึกถึงไม้บรรทัดก็จะรู้เลยว่า1ฟุตมันมีกี่นิ้วกี่นิ้วคะ12นิ้วต้องการอะไรคะตอนนี้ต้องการนิ้วก็ขึ้นด้วยฟุตเอาฟุตไว้ทางซ้ายนิ้วไว้ทางขวาก็เป็น พอรู้แล้วว่าฟุตมันเป็นหน่วยใหญ่ก็ต้องขึ้นคำว่า1ถูกไหม1อะไรคะ1ฟุตเท่ากับ12นิ้ว เห็นไหมแค่นี้เองฟุตมี12นิ้วฟุตเดียวเนี่ยมี12นิ้วมันต้องกี่ฟุตแน่27ฟุตมันก็ต้องทำไมขึ้น มากขึ้นก็นำไปคูณเห็นไหมคะนักเรียนก็จะเห็นว่าจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเราก็นำไปคูณ ก็เอาเท่าไหร่คะ27ไปคูณกับ12ก็จะได้324นิ้ว ได้ตามต้องการหรือยังคะ ได้ยังคะได้แล้วตามต้องการเขาต้องการทราบหน่วยความยาวเป็นนิ้วดังนั้นเราก็ได้แล้วว่า9หลาเนี่ย นะคะก็คือ 324 นิ้ว ทำไมต้องทำให้เป็นนิ้วเผื่อนักเรียนต้องการตัดเชือกให้มันเป็นอะไรคะท่อนๆใช่ไหมเราต้องการกี่ท่อนนะเราก็ต้องเอาทำไมคะสมมุติต้องการ6ท่อนแล้วก็เอา6ไปทำไมคะ6ท่อนว่าแต่ละท่อนมันยาวกี่นิ้วเราก็เอาอะไรคะ6ไปทำไมคะไปหารทั้งหมดกี่นิ้ว324นิ้วก็จะได้ว่าท่อนละกี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วอะไรพวกเนี้ยนะคะ ว่าทำไมบางครั้งเราจะแปลงเปลี่ยนหน่วยทำไมนะคะ ก็ตอบ ต่อไปดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3ไม่ต้องลอก